เอาแรงมากงั้นตกนรกด้วย
ก็ได้เหมือนเด็กปัญญาอ่อน
Good morning Good morning baby วันนี้เรามาเล่นเกมผี แต่ว่าเปลี่ยนเพื่อนเล่นเพราะเพื่อนคนเก่าเนี่ยเขาทักไปแล้วเขาไม่ตอบ เฮ้ย ไหนเพื่อนแนะนำตัวดี
เฮ้ยไอดินนะจ้า
อ่าได้ละสั่ง
ออเดอร์มาแล้วเอาไปกิน
อ๋อ เสร็จแล้วค่ะ
Give customer their food
เสร็จแล้วค่ะไว้มาใช้บริการใหม่นะ
ไปไป เรื่องไปด้วยเงินทอน
อ่ะ เงินทอนนะ
ไป serve all customer with exceptions
อ๋อ จัดบริการให้ลูกค้าทั้งหมดโดยไม่มีข้อยกเว้น ถ้ามีผีอยู่บริเวณไหล่พวกเขาให้เสิร์ฟอาหาร แต่อย่าจ้องมองพวกเขาหากมีผิดปกตินั่งเก้าอี้
Ni baksonya satu.
โอ้
ทำไมก้นเขากระดกอย่างนั้นนะ ไปค่ะ เดินทางปลอดภัยนะพี่
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
สา
มันคืออะไรอ่ะ
ภรรยาพี่เขาเปล่า
ภรรยาตกหล่นเหรอ โอ้หัวกูหายมึง
ไอ้ดินไอ้ข้างหน้านี่คืออะไรวะน่ะ พี่จะเอาอะไรดีคะเนี่ยซื้ออะไรคะ
เขาเป็นพยาบาล
เออ พี่อย่างนี้เลือดไม่ลงหัวเหรอพี่
ไม่รู้มันคนนี้แต่งงิ้ว
ไม่ อันนี้เป็นผีข้างบ้าน
แต่งงิ้ว
Muncul dari malam hari dan pagi hari
โอ้
นั่งนั่งนั่ง
โอ้
kutukan dari
นั่งเก้าอี้
นั่ง นั่ง
Dia adalah seseorang yang berdarah besar karena baksonya berkurang enak dan
เออ เออ เออ
อะไรอ่ะ
dia kutukan jadi jaksa.
เออ
โอ้ ลูกค้าน่ากลัวกว่าผีอีกอะ
เราไม่รับเนาะเรานั่ง
กูตกนรกกูตกนรก
มึงตกนรก มึง
เออกูตกนรก
เฮ้ย ขอตกด้วย
กูตาย
เอาแรงมากงั้นตกนรกด้วย